สวัสดีครับ พบกับเบียร์วิลิวชูชื่อนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู เพื่อนๆมาดูเป็ดนะครับ เป็ดไข่นะครับ อ่า อันนี้ฟาร์มจะเป็นฟาร์ม พี่ผมนะครับ ที่ทำงานด้วยกัน อาชีพหลัก <laughs> รับราชการนะครับ อันนี้เป็ดเป็นอาชีพเสริมนะครับ ครับ เป็ด ชุดนี้ นี่ครับ เป็นพันธุ์ ซี พี Super ครับนี่ ประมาณหกร้อยตัว เป็นยังไงครับ เป็ดรุ่นนี้เอามาเลี้ยงตั้งแต่เป็น เล็กๆเลยครับ ตัวละสามสิบบาท ครับ พื้นที่คอกของเป็ด ตรงนี้เป็นพื้นที่เอาไว้ให้เป็ดเดินเล่นครับ ถ้าเลี้ยงแบบนี้ผมขอเรียกว่าเป็นระบบฟาร์มดีกว่าเนาะ ไม่ได้ไปออก ข้างนอกไปที่ไหน ครับ อีกคอกนึง คอกนี้จะเป็นเป็ด กากีแคมเบลนะครับ ครับ นี่ กากีแคมเบล ผมสอบถามเจ้าของเป็ดเขาแล้ว นะครับว่า เป็ดกากีกับเป็ด ซี พี ชุดนี้ สองชุดนี้ ผมไม่ขออิงอิงพันนะครับ เอาชุดนี้ดีกว่า คือพี่เขาบอกว่า เป็ด ซี พี Super ให้เปอร์เซ็นต์ไข่ ที่สูงกว่า และก็นานกว่าครับ นานกว่าเป็ดกากีแคมเบล อันนี้ อันนี้เป็นฟาร์มนี้นะครับ ผมก็เอาข้อมูลมาบอกเพื่อนๆแล้วกันครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ เป็ดลักษณะเป็ด ซี พี Super จะตัวใหญ่กว่าครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าเป็ด กากีแคมเบลครับ นี่ครับ แข็งแรงครับ ไม่ค่อยมีตัว ขา อ่อนขาอะไร ก็ กากีสงสัยขนกำลังจะเริ่มมาแล้วครับ เนี่ย ขนยังไม่เต็มเท่าไหร่บางตัวนะครับ ครับ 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 การเลี้ยงเป็ด อันดับแรกเราก็คงคิดถึงรายได้ในการขายไข่นะครับ ครับ ผมจะมาบอกรายได้ของ ที่นี่นะครับ ฟาร์มที่นี่เลี้ยงเป็ด พันตัว เกือบเกือบพันตัวครับ เพราะมีตายไปบ้างครับ ก็คือ เป็ดบางทีคอติดที่ซอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เจ้าของเขาก็ไม่อยู่เนาะ รายได้เนี่ย เกือบแสนนะครับต่อเดือนครับ แต่ ยังไม่หัก ค่าอาหาร ครับค่าอาหารอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าอาหารเป็ด ครับ ต่อเดือนก็แสน แต่คือไม่ใช่ขายไข่สดอย่างเดียวนะครับ ก็คือที่นี่ ก็จะ ถ้าไข่ใบใหญ่ก็จะทำไข่เค็มขายด้วยครับ นะครับไข่เค็มเยอะมาก เป็นถังๆเลย แล้วก็จะส่งร้านไข่เค็มด้วยส่งร้าน ค้าทั่วไปด้วยนะครับ ครับ ครับ ก็การเลี้ยงเป็ดไข่ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เหมาะกับ คนต่างจังหวัดมีพื้นที่พอเหมาะมีอากาศดีๆเลี้ยงเป็ดครับ เป็นเป็ดไร่ทุ่งก็ได้เป็นเป็ดเนี่ย คล้ายๆฟาร์มนี่ก็ได้ครับ ลงทุนก็ ส่วนมากจะเป็นหลังคานะครับที่ต้องใช้ ใช้เงินเยอะหน่อยส่วนพันธุ์เป็ดเราก็ซื้อลูกมาก็ได้ครับตัวละประมาณสามสิบบาทบวกลบแล้วแต่พื้นที่การขนส่งครับค่าอาหารก็แล้วแต่พื้นที่ อาหารเป็ดเล็กก็จะแพงหน่อยก็กินอาหารไก่ทั้งหมดแหละครับ อาหารเป็ด ที่นี่ก็กินอาหารไก่ไข่ครับอาหาร นี้ ตลาดตลาดของฟาร์มนี้ก็คือส่งส่งตามร้าน ร้านค้านะครับ วิ่งเองครับ วิ่งเองแล้วก็ทำไข่เค็มนะครับ สร้างรายได้ครับก็เพื่อนๆก็ลองคำนวณ คำนวณดูครับหนึ่งเดือนนี้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน ครับรายได้พันตัว แต่ เราก็ต้องดูต้นทุนเราด้วยนะครับ เรามีกำลังซื้ออาหารไหม ก่อนเป็ดจะไข่อย่างเงี้ย สี่เดือนห้าเดือนอย่างเงี้ย ครับค่าอาหารค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ หรือจะขอค่อยๆเลี้ยงตั้งแต่ร้อยสองร้อยตัวก่อนก็ได้ครับส่งตามบ้านเราก็พอ สามสี่ร้อยหลังคาเรือนนี่ก็โอเคแล้วครับ ผมก็เลี้ยงครับ แต่ผม เอาฟาร์มใหญ่ๆมาเป็นตัวอย่างเลยดีกว่า กำไรชัดเจนนะครับ ไม่ต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น ได้แน่นอนครับ ครับ คลิปหน้าผมจะมาแนะนำ คือการการดูแล การดูแลในคอกเป็ดนะครับเขามีวิธียังไงไม่ให้เป็ดเป็นโรคอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเป็ดเป็ดบางคนจะเจอโรคครับแต่ มีมีวิธีครับมีวิธี ครับ งั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ การเลี้ยงเป็ดไข่นะครับครับ สวัสดีครับ